หืม ว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้ ฉันดูออกตั้งแต่แรกอยู่ละ ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกคุณหนูก็ชอบจับผู้ชายรวย ทั้งที่เขามีเมียแล้ว
หมายถึงใครเหรอคะ
เฮ้ย พี่แค่อ่านข่าวซุบซิบกันในเน็ตอะค่ะน้องสิ
ข่าวอะไรเหรอคะขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยค่ะ
น้องสิหยุด
ขอดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้
ก็ส่งลิงก์ให้ทำไมก็เปิดดูอยู่ไม่ใช่เหรอก็เอามาให้ดูเลยดิก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันข่าวจริงหรือแค่ข่าวลือที่พูดไปเรื่อยโดยที่ไม่เคยรู้อะไรเลยอะ ก็คิดว่าจะแน่
น้องสี่หมายถึงใคร
คนในเน็ต ถึงคนในเน็ตค่ะ คนที่ชอบพูดไปเรื่อย คนที่ต่อหน้าทำเป็นดี แต่ลับหลังก็เห่าใส่ ปากพล่อยพูดไปเรื่อยโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงแล้วก็ทำให้คนเขาเจ็บปวด คนแบบนี้ เด็กรับใช้แถวบ้านสีเขาเรียกว่า เสือ
อุ้ย พี่ไม่เคยเห็นน้องสีพูดแรงขนาดนี้เลยนะคะ น้องสีหมายถึงใครอะ
คนในเน็ตนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสีนะคะ
หมายถึงคนในเน็ตใช่ไหมคะ
จุ๊บแจงอะ อยากจะรู้อะไรอีกปะอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสีอีกปะถ้าอยากรู้ว่าสีจะบอกให้ฟังนะคะ ถ้าพี่จุ๊บแจงอยากรู้อะไรอะก็ถามสีตรงๆได้เลยสีจะบอกให้ฟังเพราะสีเชื่อ ว่าพี่จุ๊บแจงอะ จะไม่เป็นเหมือนพวกคนในเน็ต ที่ชอบแสดงความคิดเห็น โดยที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วฟังไว้นะคะ ว่าสีไม่ได้เป็น อย่างที่คนในเน็ตพี่จุ๊บแจงพูด สักนิดเดียว